ดวลหูฟังสุดฮิต 5 รุ่นนะครับผม เดี๋ยวมาฟังเสียงกันว่าอันไหนเนี่ยมันจะเพราะที่สุดคะแนนเท่าไหร่กันบ้าง แบบปิดตาฟังนะจะให้คะแนนอันไหนเยอะสุดไป ก่อนหน้านี้มีการดวลกันไปแล้วนะครับผมหลายคนโอ้ยพี่มีแบบเดี๋ยวจะปนความรู้สึกส่วนตัวหรือเปล่าดูแล้วตัว ยี่ห้อนั้นเนี่ยพี่แอบเชียร์หรือเปล่านะครับเดี๋ยวเนี่ยจะมาปิดตาเลยเดี๋ยวจะมาปิดตาแล้วก็ลองฟังแหละหลับตาแล้วก็เอาให้สอดหูดูเลยว่าเฮ้ยเสียงอันไหนเนี่ยมันจะเพราะที่สุดแล้วมันจะแบบคิดไปเองหรือเปล่าเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยจะไม่มีคิดไปเองแน่นอนนะครับผมใส่แล้วให้คะแนนว่าเสียงอันไหนเนี่ยมันได้เนื้อเสียงที่เหมาะสำหรับคนฟังเพลงมากที่สุดในสำหรับตี๋โอนะอ่ะโอเคนะครับผมสิ่งที่มีอยู่ข้างหน้านี้นะครับผมเป็นของ Marshall นะครับที่กำลังฮิตกันอยู่นะฮะ Marshall เป็น Minor 3นะครับผมแล้วก็มี Motif ANC นะครับผมก็จะเป็นตัวใหม่ล่าสุดอันนี้ 2 ตัวนี้ยังไม่เข้าไทยเลยนะครับในฝั่งของตัว Apple นะครับจะมีทั้ง AirPods 2 นะครับ AirPods 3 แล้วก็ AirPods Pro ด้วยแล้วก็จะแบบมาทายกันด้วยว่าเฮ้ยเสียงอันไหนมันเป็นของอันไหนกันแน่นะให้ลองดูด้วย นะครับผมอ่ะนี่ก็เป็นหน้าตาคร่าวๆนะในฝั่งของสเปคนะครับผมใครไม่ทันก็กลับไปกด Subscribe แล้วก็แวะไปดูนิดนึงก็แล้วกันนะครับว่าจะได้รู้ว่าเฮ้ยสเปคอันไหนเป็นแตกต่างกันยังไงบ้างแต่วันนี้จะมาแบบปิดตาฟังเสียงดูแล้วก็ให้เดาแล้วก็ให้คะแนนกันนะครับผมว่าเฮ้ยจะชอบเนื้อเสียงอันไหนเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยดีไอเอาเลยนะมาเดี๋ยวจะถอดแว่นขออนุญาตถอดแว่นนิดนึงนะมาปึ๊บปึ๊บ เดี๋ยวมาลองฟังดูนะ ว่าอันไหน จะเข้าตากรรมการ
สวัสดีครับ
ยัง <laughs> มา สัมผัสแรกแค่โดนหูก็รู้สึกสักๆแล้วนะฮะ
เล่นเพลงแล้วนะครับ
มาเสียงจะแบบใสๆนะเสียงจะแบบใสๆแล้วก็ถามว่าเบสแน่นไหมไม่ แต่เสียงจะแนวใสๆแล้วฟังสนุกเอางี้ดีกว่าฟังสนุกสัมผัสแรกที่โดนหูรู้สึกสักๆเลยถ้าให้เดาก็จะเป็น Marshall Minor 3 ถ้าคะแนนเสียงเนี่ยถ้าเต็ม 5 ก็จะประมาณ 3.5 ชอบเสียงดูใช้ได้โอเคครับ
แล้วชอบไหมครับ ตัวถัดไปนะครับ
ครับ
เขารู้สึกตอนใส่ครับเป็นไงครับ
แน่น แน่นแต่ไม่แน่ใจว่ามันเป็นแบบ in-ear หรือ earbud นะแต่ถามว่าแน่นหูนี่แน่น
เพลงจะเริ่มใน3 2 1ความดังเท่ากันกับเมื่อกี้เลยนะครับ
ครับผม อันนี้เนี่ยเสียงเบสเนี่ยตึบกว่าอันตะกี้แต่ตะกี้ใสกว่าแล้วก็ ถ้าถามความชอบของเสียงเนี่ยน่าจะประมาณ 3.5 เหมือนกันถ้าใครชอบเบสน่าจะชอบอันนี้ ถ้าให้เดาน่าจะเป็น AirPods 3 อันนี้เน้นแบบเสียงอย่างเดียวนะเสียงอย่างเดียวเลยนะฮะนี่จะถูกไหมเนาะ
ครับความรู้สึกใส่ครับ
ก็จะหลวมกว่าตะกี้นะ หูฟังมันจะหลวมกว่าแต่เบาๆได้ยินเสียงรอบข้างชัดเจน
เพลงจะเริ่มใน3 2 1ความดังเท่ากันนะครับ
โอ้โห โอเคครับเสียงออกแนวใสๆเบสไม่ค่อยมีเลยถ้าถามความชอบของเสียงน่าจะประมาณ3อยู่ที่ประมาณ3ถ้าให้เดาน่าจะเป็น AirPods 2น่าจะเป็น AirPods 2สัมผัสแรกในห้องเงียบขึ้นมาทันทีเลย <laughs> ห้องดูเงียบขึ้นมาทันทีเลยนี่น่าจะเป็นแบบว่า in-ear แล้วล่ะ
ความดังเท่ากันโอเค
โอเคครับมิติเสียงค่อนข้างดีแต่ว่าเบสต่ำไม่ค่อยมีเบสเท่าไหร่ก็ระดับเสียงก็ดังใช้ได้เนื้อเสียงคล้ายๆกับตัวที่คิดว่า AirPods 3 อ่ะเพราะฉะนั้นอันนี้น่าจะเป็น AirPods Pro อันนี้ถ้าให้คะแนนก็คง 3.5 เหมือนกัน แน่นกว่าอันตะกี้อีก <laughs> ดูหนาๆแน่นๆกว่าอันตะกี้อีก อันเนี้ย เสียงดูเคลียร์กว่าอันตะกี้ชัดเจนเลยดูแบบใสกว่าแต่ถามเรื่องเบสเนี่ย พอไม่ได้ยัดจุกแน่นๆมันอาจจะแบบว่าไอ้ความตึบมันแบบว่าไม่ได้รู้สึกถึงความตึบเท่าไหร่เหมือนกันเมื่อกี้เดาอันเมื่อกี้เป็น AirPods Pro ไปแล้วอันนี้ก็คงน่าจะเป็น Motif แต่ถามว่าเสียงตัดเสียงรอบข้างไหมยังได้ยินเสียงแอร์อยู่เลยนะเสียงแอร์ยังเข้ามาอยู่ในหูอยู่นะถ้าเป็นคะแนนเสียงอ่ะมันก็คง น่าจะ ถ้าเมื่อกี้ 3.5 อันนี้อาจจะใสกว่านิดนึงมันก็น่าจะประมาณแบบสัก 3.8 แต่ก็ไม่ถึง 4 คะแนนนะอันนี้น่าจะเป็น Motif ไม่รู้เดาถูกหรือเปล่ายังไงก็เพื่อนๆตัดสินใจก็แล้วกันนะครับผมก็มาลองให้แล้วว่าเสียงอันไหนมันเป็นยังไงกันบ้างนี่ทุกคนลุ้นเดี๋ยวจะไปดูเฉลยกันในคลิปเองนะครับให้ชอบฟังหูฟังเอามาฟังเพลงเนี่ยคลิปนี้เนี่ยน่าจะได้แบบความรู้สึกจากใจตรงๆแบบปิดตาเลยนะว่าไม่รู้ว่าคืออะไรคืออะไรอะไรประมาณนี้นะครับผมใครที่มีเพื่อนเป็นสายหูฟังด้วยกันนะยังไงอย่าลืมชวนเพื่อนๆมาดูคลิปนี้ด้วยก็แล้วกันนะครับจะได้แบบว่าเป็นทางเลือกนะครับในการตัดสินใจในซื้อหูฟังนะครับผมที่กำลังฮอตฮิตอยู่ในช่วงนี้แชร์คลิปนี้ไปบอกเพื่อนๆคนอื่นด้วยแล้วก็อยากดูหูฟังอันไหนราคาแบบ flash sale นะครับลองเข้าไปดูในเว็บไซต์ชี้เป้า .com ได้นะครับบางทีก็จะมี flash sale แบบราคาถูกกว่าปกติเนี่ยถูกกว่าหน้าเว็บไซต์อย่าง Apple ก็มี flash sale ขายถูกกว่าหน้าเว็บไซต์ apple.com ด้วยนะครับแวะไปดูที่ชี้เป้า .com ดูก็แล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมอย่าลืมกด Subscribe Channel ตี๋รีวิวให้ด้วยแล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับผมสวัสดีครับ